เรื่องจดหมาย เอาจดหมายงอนเขาไงจดหมายน้อยที่แบบสำคัญมากเรื่องของโจรแล้วเอาไปฝากใครไม่ฝากฝากยี่สุน
อืม
ฉันไม่เจอท่านขุนก็ได้ แต่ฉันขอเขียนจดหมาย ฝากส่งให้ท่านขุนหน่อยเถอะ ฉันได้ข่าวมาว่าพวกโจรสีชายกำลังซ่องสุมกำลังคน ดักปล้นปืนฝรั่ง รีบเอาจดหมายนี้ให้ท่านขุนเลยนะ เรื่องด่วนแล้วก็ร้ายแรงมาก
ได้ หมดธุระของเจ้าแล้ว เจ้ากลับไปได้ละ
คือว่าอย่างนี้เราอะรู้สึกว่ายี่สุนเนี่ยเป็นคนสนิทของขุนเอก แล้วก็เราคิดว่ายี่สุนเนี่ยก็คงมีใจที่รักจริง
อืม
แล้วก็มีคืวามเหมือนมองมองภาพรวมอะเหมือนกับที่เรามองอย่างเงี้ยแต่เราไม่อยากเข้าไปยุ่ง
อ ม
ไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายในความสัมพันธ์นี้แล้ว เราก็เลยแบบเออฉันฝากเธอหน่อยละกันอันเนี้ยแบบมันจำเป็นจริงๆนะเธอต้องส่งให้ถึงมือนะ เราก็คิดว่าถึงแม้ว่าเขาจะแอบเปิดอ่านหรืออะไรอะแต่มันเป็นเรื่องซีเรียสไงก็แบบคอขาดบาดตายแล้วก็อยากให้มันไปถึงมือเขาจริงๆ
อืม แล้วเธอก็คิดว่าแม่ยี่สุนเขาจะช่วยอย่างนั้นน่ะเหรอคือคิดว่าแบบเออที่ผ่านมาทั้งหมดแบบฉันหน้ามืดตามัวเสร็จแล้วเธอก็คิดว่าแบบอยู่ดีวันดีคืนดีคือเรื่องคอขาดบาดตายแล้วเขาจะช่วยเลยเขาจะแบบเป็นคนดีเลยอย่างนั้นเหรอ
อ้าว อ้าวก็ใครจะไปรู้ ฉันไม่คิดไงว่ามันจะมีคนอีกแบบนึงอย่างเงี้ยคือไอ้ที่เขาทำทำมาคือฉันว่ามันสุดแล้วแต่อันเนี้ยมันแบบเฮ้ยทำไมอ่ะยี่สุนอย่างหงุดหงิดฉันเลยไปหงุดหงิดยี่สุนดีกว่า
Oh what Oh what what
ได้ไหมล่ะงั้นเอาแบบนี้ละกัน
มัน มันไม่ใช่เหมือนต้นตอต้นตอเขาเรียกว่าต้นตอ
ก็ฝากเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงด้วยค่ะก็ไปลุ้นต่อไปแล้วกันนะคะว่าขุนเอกจะได้รู้เรื่องความจริงกี่โมงค่ะฝากด้วยนะคะแล้วก็รอลุ้นด้วยนะคะสวัสดีค่ะไปรับชมกันค่ะ
อืม
ยังยังไม่รับชมอีกไปค่ะ
ตกหลุมรักเธอหรือเปล่าทำไมเป็นแบบนี้ตกหลุม